สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจนะจ๊ะเนาะมื้อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมตามเคยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบห้าค่ะมาเบิ่งผลสรุปวันที่ยี่สิบสี่กันก่อนว่าจะนอกผลสรุปวันที่สิบสี่ว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ สำหรับวันที่ยี่สิบสี่น้องจอยให้เด่นสองเจ็ดวิ่งลูดเนาะสองเจ็ดวิ่งลูดจ้ะผลสรุปหน่วยเฉพาะกิจ แปดแปดสี่ แปดแปดสี่น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะ สองตัวล่างเฉพาะกิจเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดน้องจอยเข้าตัวกลับเจ็ดเก้าจ้าพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะน้อยเฉพาะกิจสองตัวล่าง น้อยพิเศษ หนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่น้องโอ้โหเจ็ดเจ็ดนะคะน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยให้เด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดมาตรงๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับเจ็ดเจ็ดจ้ะ น้อยพิเศษสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะ น้อยปกติ หก เจ็ดแปดอ่าหกเจ็ดแปดน้องจอยเข้าตรงๆแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดแปดตรงๆจ้าพี่น้องจ้าแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้ด้วย เจ็ดแปดน้อยปกติสองตัวล่างปกติเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้าหลุดเนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี แปดห้าห้าน้องจอยหลุดเนาะจ้ะ สองตัวล่าง วี ไอ พี ห้าเจ็ดพี่น้อง ห้าเจ็ดนี้น้องจอยก็เข้าตัวกลับอีกแล้วเนาะเจ็ดห้าจ้าพี่น้องจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะนอย วี ไอ พี จ้า ห้านอยมัดรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบสี่น้องจอยเข้าสามนอยก็คือนอยเฉพาะกิจสองตัวล่างเก้าเจ็ด น้องจอยเข้าตัวกลับเจ็ดเก้าเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะแล้วก็มาเข้านอยปกติ เจ็ดแปดเจ็ดแปดนี่เป็นตัวที่น้องจอยเน้นให้เนาะจ้ะเนาะตรงๆจ้ะมาตรงๆเลยจ้ะเนาะเจ็ดแปดจ้าน้อยปกติสองตัวบนแล้วก็มาเข้าน้อย วี ไอ พี สองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าเจ็ดน้องจอยเข้าตัวกลับ เจ็ดห้าเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะแล้วก็มาเข้าเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดเนาะจ้ะเนาะสำหรับซ้ายวิ่งซ้ายลูดกับสีขาวตรงๆเนาะจ้ะเนาะน้อยพิเศษเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าถือว่าสีได้สี่น้อยเลยเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าเจ็ดไปวิ่งไปลูดกันเนาะ น้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามห้าน้อยสูตรมัดรวมสี่น้อยจ้า ยี่สิบห้าเดือนเก้า สองห้าหกสี่ฮานอยมัดรวมสี่นอยแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้ะเนาะเพราะเป็นตัวเลขที่คำนวณเองคิดเองจะอาจสิมีเขาบ้างรุดบ้างปะปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับสูตรมัดรวมวันที่ยี่สิบห้าน้องจอยจะให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็หก หนึ่ง หกจ้ะตัวเจาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดอ่าตัวเจาะน้องจอยหลุดตัวเจาะลงเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะมีน้อยจ้ะสำหรับสายวิ่งสายหลุดกระหามพลาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หกศูนย์ หกห้า หกแปดชุดกัน หนึ่งหนึ่ง หกสี่ เจ็ดแปด เก้าแปด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งสี่ หกห้า เก้าแปด อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้าพี่น้องจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับคู่เด่นก็สามารถนำไปเป็น แนวทางใดเนาะจ้ะเนาะคู่เด่นหนึ่งหกจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า